ยินดีต้อนรับสู่รายการ World History Bitcoin เป็นคริปโตเคอเรนซี Bitcoin เป็นสกุลเงินดิจิทัลแรกที่ใช้ระบบกระจายอำนาจ โดยไม่มีธนาคารกลาง หรือแม้แต่ผู้คุมระบบแม้แต่คนเดียวเครือข่ายเป็นแบบ peer to peer และการซื้อขายเกิดขึ้นระหว่างจุดต่อเครือข่ายโดยตรง ผ่านการใช้วิทยาการเข้ารหัสลับ และไม่มีสื่อกลางการซื้อขายเหล่านี้ถูกตรวจสอบโดยรายการเดินบัญชีแบบสาธารณะที่เรียกว่าบล็อกเชน Bitcoin ถูกพัฒนาโดยคนหรือกลุ่มคนภายใต้นามแฝงซาโตชิ นากาโมโตะและถูกเผยแพร่ในรูปแบบซอฟต์แวร์โอเพนซอร์สในปี ศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง Bitcoin ถูกสร้างขึ้นใหม่ด้วย การขุด และสามารถแลกเป็นสกุลเงินอื่นสินค้าและบริการณเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีร้านค้ากว่า หนึ่งแสน ร้านยอมรับการจ่ายเงินด้วยบิตคอยน์งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประมาณว่าในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผู้ใช้เงินตราแบบดิจิทัล สองจุดเก้า ถึง ห้าจุดแปด ล้านคน โดยส่วนใหญ่แล้วใช้บิตคอยน์ที่มาของชื่อเกี่ยวกับบิตคอยน์ใน สาม นาทีคำว่า บิตคอยน์ปรากฏขึ้นครั้งแรก และถูกให้ความหมายในสมุดปกขาว ที่ถูกตีพิมพ์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นการรวมคำว่า บิตและคอยเข้าด้วยกัน ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ชื่อโดเมน Bitcoin ดอท ออร์ก ถูกตั้งขึ้น ในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกัน ลิงก์ไปยังเอกสารในหัวข้อ Bitcoin ระบบเงินอิเล็กทรอนิกส์แบบ peer to peer เขียนโดยซาโตชิ นากาโมโตะ ได้ถูกส่งไปยังกลุ่มรายชื่อของอีเมลของวิทยาการเข้ารหัสลับนากาโมโตะนำซอฟต์แวร์ Bitcoin มาใช้ โค้ดแบบ Open Source และเปิดตัวในเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ขณะนั้นจนถึงตอนนี้ตัวตนของนากาโมโตะยังไม่ถูกเปิดเผยในเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เครือข่ายบิตคอยน์ถือกำเนิดขึ้นหลังซาโตชิ นากาโมโตะเริ่มขุดบล็อกแรกของเชนที่เรียกว่าบล็อกกำเนิด ที่ให้รางวัลจำนวน ห้าสิบ บิตคอยน์หนึ่งในผู้สนับสนุนผู้นำไปใช้ และผู้ร่วมพัฒนาบิตคอยน์คนแรกๆเป็นผู้รับการซื้อขายบิตคอยน์ครั้งแรก เขาเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ชื่อว่า ฮานฟินนี ฟินนีดาวน์โหลดซอฟต์แวร์บิตคอยน์ในวันแรกที่เปิดตัวและได้รับ สิบ บิตคอยน์จากนากาโมโตะในการซื้อขายบิตคอยน์ครั้งแรกของโลก ผู้สนับสนุนแรกเริ่มคนอื่นๆได้แก่ผู้สร้างมันนี่และผู้สร้างบิตโก ทั้งคู่ที่มาก่อนบิตคอยน์ในช่วงแรก มีการประมาณว่านากาโมโตะได้ทำการขุดจำนวน หนึ่ง ล้านบิตคอยน์ในพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นากาโมโตะส่งต่อกุญแจเตือนเครือข่ายและการควบคุมที่เก็บโค้ดหลักบิตคอยน์ให้กับผู้ที่ต่อมากลายเป็นหัวหน้านักพัฒนาหลักของมูลนิธิบิตคอยน์ จากนั้นนากาโมโตะก็เลิกยุ่งเกี่ยวกับบิตคอยน์ จากนั้นตั้งเป้าหมายว่าจะกระจายอำนาจการควบคุมและกล่าวว่าหลังซาโตชิถอยออกไปและโยนโครงการมาบนไหล่ของฉัน สิ่งแรกที่ฉันทำคือการพยายามกระจายอำนาจเพื่อที่โครงการจะไปต่อได้ แม้หากฉันโดนรถบัสชนก็ตามมูลค่าของการแลกเปลี่ยนบิตคอยน์ครั้งแรกถูกต่อรองผ่านทางเว็บบอร์ดพูดคุยบิตคอยน์ โดยมีการซื้อขายครั้งหนึ่งที่ใช้ หนึ่งหมื่น บี ที ซี เพื่อซื้อพิซซ่าจำนวน สอง ถาดแบบอ้อมจากผาผ้าเมื่อวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ช่องโหว่ครั้งใหญ่ในโพรโทคอลของบิตคอยน์ถูกพบการซื้อขายไม่ได้ถูกตรวจสอบอย่างถูกต้องก่อนถูกใส่เข้าไปในบล็อกเชน ทำให้ผู้ใช้สามารถเลี่ยงข้อจำกัดทางเศรษฐศาสตร์ของบิตคอยน์และสร้างบิตคอยน์ขึ้นมาได้ในจำนวนไม่จำกัดในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ช่องโหว่นี้ถูกใช้สร้างกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านบิตคอยน์ผ่านการซื้อขายหนึ่งครั้ง และส่งไปยังที่อยู่สองที่ในเครือข่าย การซื้อขายถูกพบภายในไม่กี่ชั่วโมง และถูกลบออกจากบันทึกหลังแก้ไขบั๊กและอัปเดตรุ่นโพรโทคอลของบิตคอยน์เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า fork ของบิตคอยน์ถูกสร้างขึ้น เรียกว่า Bitcoin Cash Bitcoin Cash มีข้อจำกัดของขนาดบล็อกที่ใหญ่ขึ้นและมีบล็อกเชนที่เหมือนกัน นะ เวลา ฟอคอ เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ